สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องบอเบียร์
ก็มาลองว่า
ดั้มซิ่งเนาะ FC เนาะ
บ่ได้มากครับอย่างเนาะ
นี่ครับ วันนี้
มันยังกี่หอด200โลดอกไปเบียวออกจากที่คิวใจพุ่มมันลอย
พามา
โอ้ไก่เติบเลย
ชมรถเกี่ยวครับ
200 200กว่า
จากนี้ไปบ้านมัน300
บ่จากกันแยกที่คิวมันก็ลอยโล
บอไม่ได้ไปพุ่น บ้านอยู่พี่
อยู่ฟังกัน
ขอนแก่นพี่
แล้วบัดนี้เข้าบินบ้างหน่อยแล้วนะเขาเนาะ
เอา จัดส่งครับคันนี้หลังจากที่รอเมื่อวานโทรมาบอกว่าผมเอาครับพี่ผมเอาส่งผมเลย
ไอ้รักน้อยแล้วก็
โอ้
เอาใจถึงครับ
ย
ซื้อมาสองชุดเลยกูจะขับผู้เดียว
ใจถึง นี่
เนี่ย
ใจถึงพึ่งได้ครับคนจริงไม่พูดเยอะครับนี่ปิดการขายเรียบร้อยนะ FC นะ ปิดการขายเรียบร้อยเจอกันที่ อะไรวะเดี๋ยวผมลืมชื่อครับต้องดู GPS ก่อน
ท่านรองท่านรอง
ลืมครับ เอิญมาขับรถเกี่ยวขึ้นไหม
มาขับรถเกียร์ท่านรอง
เอารถเกี่ยวไปส่งหลัง
อันนี้ปิดการขายไปแล้วครับ1คันครับ
เอาเบิ่ง หาเงินมาใส่อันรถในโลดอกไม้โล เนี่ยมันก็ขึ้นยากเนาะแต่ว่าหรอกอะ
มาแล้วไปกับผมปะ พาเพิ่นรถน้องกีกัน
ไอ้เมียขี่รถก็ไปก็มาแล้วเจ้าสิตกใส่รถจัก ทางกรุงเทพ
นี่ไงคอยถ่ายญี่ปุ่นบ่
ไม่ขายไหนล่ะ
นี่ คันนี้ก็ ขายเหมือนกันครับคันนี้ 640,000ครับต่อรองครับคันนี้อู้สวยมากครับเครื่อง ดูเครื่องใหม่กิ๊กครับเครื่อง สวยๆเลยครับคันนี้ ปั๊มใหม่ นะครับนะ นี่ รีวิวให้ดูเลยครับ เดี๋ยวจะติดเทอร์โบ2ลูกครับคันนี้ ติดเทอร์โบ2ลูก
ทางนี้
ช่างใหญ่ครับ
พร้อมแล้ว
ของแท้ครับ
โอ้มาไงลงซัก
อันนี้เทอร์โบสั่งยังไง ก็ได้จากล่างเล็กเกินไป
ต้องไงเลย
โอ้เอาอีกเอาอีกดีวะ
สั่ง
รถเขาขับเขาว่าจะได้เกาะ
เอา นี่
มีแต่
ป๋าเหลาครับส่ง
เติม
ค่าขายรถเกียร์
น้ำมันเกี่ยวเลยเจ้านี่ว่าซั่น
เออเติมมันเกี่ยวเลยเอ้ย
แต่ว่าต้องไปตรงไหน
สโลแกนครับ
เนาะ เนี่ยก็ว่าว่าซั่นน่ะ
ของแท้
มาเราบอกรถคันนี้ไปครับเติม
ไม่พูดเยอะ
บ่แม่นคนขับเขาเจ้าของรถเขานี่
น้ำมันขับเลย เออ
นี่ต้องถามคนขับครับนี่
เขาบอกกันแล้วว่าเขาเลี้ยงเรากันไปเลยตะ
แม่นบ่โอ้
กู
ว่าเลี้ยงเรากัน
แสดงว่าถือข้อกันหลายเติบ
ก็บ่ได้อยู่ดอก
ถือข้อกันแห้งวัน
ถือข้อแห้ง
บ่ถึกจะไหน
เคยเห็นมองว่าขับรถเกี่ยวยกล้อยกทั้งหลังยกทั้งหน้าว่าซั่น
ผมยางอยู่พุ่น ไถหมองไหน มีน้ำขายแน่เพิ่นว่าอ่ะน้ำน้ำถังกันยังมีเด้ตาว่ะ บ่น้ำฮ้อนๆแหมอยากกินของบุรีรัมย์เพิ่นว่าเด้
เจอกัน จังหวัดชัยภูมิครับคันนี้ชัยภูมินะ
รอตรง
ผู้ดำไปนับมานี่
เจอกันชัยภูมิ
ย่าไปก็ไปนี่
เดี๋ยวแม่บอก
ฮะ
ไปก็เดียวนะที่ตก
ไปกับผู้
ประเทศ
นี่ บอเกะกะ
มันสิกี่ไร่มันสิเก่ามันสิอะไรก็ตาม
โอ้ คิดแล้วก็สงสารรถครับเสียดายมากครับก็แต่ด้วยความจำเป็นเนาะเราต้องขายเพื่อที่จะ
แต่ว่าจะ
มีชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าครับ นะ คนเราจะหยุดอยู่ที่เดิมก็ไม่ได้ครับธรรมดาครับมีพบก็ต้องมีจากชีวิตคนเรามีเกิดก็ต้องมีตายไม่ต่างกันครับ ให้ไปค้ำคูณไปโชคหมานหาเงินหาทอง ช่วยเขาครับให้ร่ำๆรวยๆครับ
มันก็ถามมันบักเพชรบูรณ์นี่ว่า
นะครับนะ นี่เพราะว่า
หลับอยู่บ่
ยังไงอะ ในใจผมไม่อยากขายเลยนะ FC นะผมเสียดายรถมากครับมัน พูดแล้วมันก็ จุกครับนี่
ตัวปีเดียวนะฮะมันได้มาแล้ว
เสียดายช่วงลงช่วงล่างมันครับช่วงท่อนบนปีนี้ผมว่าจะบิวย้ายหม้อน้ำมาข้างหน้าครับแล้วก็ใส่แผงออยใหม่แล้วจัดแพร control ใหม่นะครับนะคือจัดระบบใหม่เลยครับ ก็ ว่าจะวางแท่นปั๊มใหม่ใส่เป็นปั๊มแฝดครับเพราะคันนี้ค่อนข้างที่จะรกตรงนี้นิดนึงครับก็ถ้าใส่ปั๊มแฝดก็จะโล่งไปเลยครับนี่ แล้วก็อัดโซ่ใหม่ครับเช็ค แค่นี้ก็ เต็มร้อยแล้วครับก็ทำที่นั่งนะครับทำที่นั่งใส่หน้ากากใหม่ก็เป็นรถใหม่แล้วเพราะดูครับคอก็คอเลสนะครับ นี่คอไม่มีแตกไม่มีร้าวเลย FC ดู ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนะคานก็ คานใหญ่ครับนะ นี่
อย่าเป็นตะมว่านี่มันเลยเขาอยู่
ส่วน ปั๊มตัวเดินอะไรก็ใช้ปกติครับไม่มีปัญหาใดๆครับเครื่องก็ปกติครับแต่ก่อน มีปัญหา ประเก็นครับประเก็นรั่ว แต่เปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนไปแล้วก็ใช้ปกติครับอันนี้ ก็นี่ครับ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับซีเนาะ นี่ ใครสนใจคันนั้นก็ติดต่อมาได้นะครับเบอร์เดิมครับ เบอร์เดิม เอาดอกม่วงดอกไม้ขึ้นเรียบร้อยครับ FC
แหมไม่อยากขับอีก
มันร้อนกว่า
ของแท้ครับคันนี้
ถ้ามียังอยู่เลยครับ
ติดเครื่องครับแค่เดียวบึ้ม บึ้มเลยครับ ของแท้ครับ ต้องเปลี่ยนโซ่ใหม่ครับคันนี้ไม่งั้นก็อัดวูดครับเพราะว่าหลวมมากครับ เวลาเจอดินแห้งมันจะปก
ได้ไม่
ไป เอา เตรียมขึ้นเทรลเลอร์ครับ เดี๋ยวเอา12 ล้อไปส่งเลยครับ ก็ไม่รู้จะบรรยายอะไรครับ FC เพราะว่าก็รีวิวไปหมดแล้วนะก็ ส่วนราคาก็ชัดเจนครับ เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ครับนะ แต่โดยส่วนตัวผมก็เสียดายรถครับ มันหายากครับราคานี้ แต่จำเป็นต้องขายครับ แต่ว่าตอนเกี่ยวก็จะต้องหาซื้อใหม่เหมือนเดิมครับ เพราะว่าสองคันเกี่ยวไม่ทันแน่นอนครับ แต่ตอนนี้เอาตังค์ไปหมุนก่อนเนาะ FC เนาะ ขึ้นเทรลเลอร์แบบ หล่อๆครับ เอาเขาอีกเอาเขาอีก อ่ะโอเคครับ ก็ ขึ้นเสร็จแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้นี่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ ก็เตรียมตัวเดินทางครับ ไปทางชัยภูมินั่นแหละเนาะ FC เนาะ รัดโซ่เรียบร้อยครับ เอ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ FC เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของทีมงานป๋าเหลาเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ